เขาให้เราดูว่าเราล่ามาครับเนี่ย
เปียกให้ตอนที่เปียกออกเปียกบอกว่า ต้องออกแล้วเพราะว่าไม่ไหวแล้วเพราะว่า อยู่นานเกินไปแล้วช่วงนั้นเพราะว่าถึงว่าแม่จะขอให้อยู่ต่อเปียกก็บอกว่าขอออกคือแม่นะแล้วก็ ส่งมอบเสื้อกันให้ผมไว้เพราะว่าเสื้อตัวเนี้ย เย็บหนาพิเศษมากแขนเสื้อแต่ก่อนเคยมีนะครับหลังจากผ่านศึกสงครามแล้วพวกนี้ก็ ขาดหลุดไป
มีเล่าให้ทางบ้านฟังทุกเรื่องไหมเราไปแทงเข้ามาเนี่ย
ครับ
แล้วแบบว่ารู้สึกว่าล้มยากเหลือเกิน
ไม่แน่ใจว่าแขวนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ตัวนี้เลยครับตอนนั้นแย่งมงกันติดมงกันไอ้มงปากเหลือง
มงปากเหลือง
นี่แหละครับเสื้อของมงปากเหลืองครับมีหน้าอ่อนเข้ามานะก็วันนี้ตัวประเด็นก็มาด้วยหน้าอ่อนเป็นน้องของผมทีนี้เข้ามาเนี่ยพอรู้ว่าผมมีน้องหน้าอ่อนหน้าหวานอยู่ในครอบครองอยู่ในบารมีผมเนี่ย พี่มงก็มาเวียแล้ว แล้วฉายาเขาปากเหลืองนี่ไม่ได้เขาสักสีเหลืองนะครับคงจะรู้นะครับว่าเหลืองเพราะอะไร เขาไม่ได้ชอบหลงไหลธรรมดาเขา burn ด้วย
โอ้เขา burn ด้วย
เขา burn ทั้ง burn ทั้งเบอร์ทั้ง
อาวุธลิ้น
เนี่ย ลบกัน หนักอยู่
แล้วทีนี้หม่งเขาเดินมาบอกว่าเขาจะเอาเลยเหรอแสดงว่าน้องเราสวยมาก
โอ้เขาออกลูกออกให้หนมออกเลี้ยงออกลูกเอาของให้ออกเห็นต่อหน้าต่อตาเลย
เอาหนมมาให้เลย
เอาหนมมาให้น้องเราอะไรอย่างเงี้ยเอากาแฟมาให้เอาพาไปเตะบอลอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เขาพยายามเปย์ใช่ไหมนะ
ใช่เขามาแบบสายเปย์เลยเขา
แล้วน้องเราไปไหม
ไม่แล้วน้องไม่ไป
แล้วเรารู้ได้ไงว่าหม่งเนี่ยเขาจะมาเอาน้องเราไปละ
วันสุดท้ายในวันแตกหักเลยก็คือ เขาเนี่ยก็คือต้องได้แล้วเพราะว่าเขาไม่ไหวแล้วเพราะว่าเด็กที่อยู่ในครอบครองเขาอะแต่ละคนที่โดนเข้าไปนี่เขาง่องหมดมงปิ้นมงโอ้มงยับหมดเนี่ยคือ เขาพี่หมงอะเขาแรงมากในเรื่องร่วมเพศเนี่ย
โอ้โหมงปากเหลือง
มงปากเหลือง
มงปากเหลืองอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยเราเดินไปซื้อเรื่องเขาเลยไหมเราติดเรื่องไหม พอเรารู้เนี่ย
ตอนนั้น เขาเข้ามาเลยถามเลยว่า ถามผมว่าจะขอตรงๆเนี่ยขอตรงๆบอกขอน้องไปไว้ที่บ้านได้ไหมคนเนี้ย มันไม่ไหวจริงๆเพราะว่าเขาบอกว่า ความหน้าอ่อนความหวานน่ะเห็นข้ามสนามฟุตบอลยังเห็นรู้เลยว่าโอ้ยนี่อ่อนจริงหวานจริงสวยจริง
มีออร่า
มีออร่าเข้ามามีออร่าเลยผมก็ไม่ได้สิผมบอกเด็กบ้านผมผมก็ เลี้ยงดูอยู่เก็บไว้ประดับบารมีนี่ก็บอกว่าเดี๋ยวเจอกันเพราะว่าถ้าไม่ให้ก็เดี๋ยวเจอกัน
คือ